ต่อไปก็จะเป็นไก่แซ่บไก่แซ่บใส่กล่องนะคะเพื่อนๆ ไก่ทอดพิเศษนะคะ เฮ็ดตาม ค่ะ ไก่ทอดพิเศษค่ะเพื่อนๆ ไก่ทอด เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ 3 เมนูค่ะ ข้าวมันไก่แซ่บนะคะ ข้าวมันไก่ผสมไก่ทอดพิเศษ ผสมพิเศษแล้วก็ไก่แซ่บเป็นกับนะคะเพื่อนๆ 3 เมนูเสร็จแล้วค่ะ ว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะ ตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไปค่ะ ไก่ทอดพิเศษค่ะเพื่อนๆ ไก่ทอด ลูกค้าสั่ง3กล่องนะคะเพื่อนๆผสมพิเศษ ข้าวมันไก่ผสม บ่ได้ผสมธรรมดานะคะเพื่อนๆผสมพิเศษค่ะ ว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะ ตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไป เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ 3 เมนูค่ะ ข้าวมันไก่แซ่บนะคะ ข้าวมันไก่ผสมไก่ทอดพิเศษ ขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึงนะคะ ไก่ทอดเมิด ถั่ว พริกป่นนะคะแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยใส่ไม่กับนะคะเพื่อนๆ80 บาทค่ะมาค่ะมาทำการสับกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้กับข้าวมันไก่ผสมนะคะเพื่อนๆถั่ว พริกป่นนะคะแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยใส่ไม่ใส่มันไก่ผสม บ่ได้ผสมธรรมดานะคะเพื่อนๆผสมพิเศษค่ะ ลูกค้าสั่ง3กล่องนะคะเพื่อนๆผสมพิเศษ ข้าวมันไก่ผสม บ่ได้ผสมธรรมดานะคะเพื่อนๆผสมพิเศษค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ 3 เมนูค่ะ ข้าวมันไก่แซ่บนะคะ ข้าวมันไก่ผสมไก่ทอดพิเศษ แซ่บเป็นกับค่ะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึงนะคะ ไก่ทอดเมิด ตับนะคะเพื่อนๆ80 บาทค่ะ มาค่ะมาทำการสับกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้กับข้าวมันไก่ผสมนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึงนะคะ ไก่ทอดเมิด เฮ็ดตามลูกค้าสั่งนะคะ ว่าจะเอาราคาเท่าใด ถูกแพงก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ทำตามออเดอร์ที่สั่งนะ ปริมาณก็สิสมกับราคานะคะ เพื่อนๆแต่ละที่แต่ละหม่องราคาอาจจะ แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับปริมาณและความเหมาะสมนะคะ เพื่อนๆเราสิบ่สามารถได้เลย ถั่ว พริกป่นนะคะแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยใส่ไม่ใส่มันไก่ผสม ผสมบ่ได้ผสมธรรมดานะคะ เพื่อนๆผสมพิเศษค่ะ ให้แบบบึ้มๆเลยนะคะเพื่อนๆราคาก็สิตาม โอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ3เมนูค่ะ ข้าวมันไก่แซ่บนะคะ ข้าวมันไก่ผสมไก่ทอดพิเศษ นี่เฮ็ดไก่แซ่บนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึงนะคะ ไก่ทอดเมิด ทำการคนเลยนะคะ เครื่องปรุงของเฮากะบ่มีหยังมากมายค่ะน้ำบักนาวค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะเพื่อนๆพิเศษผสมพิเศษแล้วก็ไก่แซ่บเป็นกับนะคะเพื่อนๆ3เมนูเสร็จแล้วค่ะ แซ่บเป็นกับค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไปค่ะ ไก่ทอดพิเศษค่ะเพื่อนๆ ไก่ทอดพิเศษผสมพิเศษแล้วก็ไก่แซ่บเป็นกับนะคะเพื่อนๆ3เมนูเสร็จแล้วค่ะ ทำการคนเลยนะคะ เครื่องปรุงของเฮากะบ่มีหยังมากมายค่ะน้ำบักนาวค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะเพื่อนๆว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไปเลย ผักซีโฮยค่ะเพื่อนๆโฮยหน้านิดหน่อยนะคะ ข้าวมันไก่ผสม ผสมบ่ได้ผสมธรรมดานะคะเพื่อนๆผสมพิเศษค่ะ ขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึงนะคะ ไก่ทอดเมิด เศษผสมพิเศษแล้วก็ไก่แซ่บเป็นกับนะคะเพื่อนๆ3เมนูเสร็จแล้วค่ะ ว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไปว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไปใส่แล้วแต่ลูกค้านะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำการคนนะคะ ใส่กล่องเลย นี่เฮ็ดไก่แซ่บนะคะเพื่อนๆ ทำการคนเลยนะคะ เครื่องปรุงของเฮากะบ่มีหยังมากมายค่ะน้ำบักนาวค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ ผักซีโฮยค่ะเพื่อนๆโฮยหนานิดหน่อยนะคะ ให้แบบเบิ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆราคากติตาม ข้าวคั่ว พริกป่นนะคะแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยใส่ไม่ เพื่อนๆมาค่ะมาสับข้าวมันไก่กันนะจ๊ะเมนูข้าวมันไก่ทอดพิเศษค่ะเพื่อนๆแล้วก็ข้าวมันไก่ผสมพิเศษค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไก่แซ่บเป็น เพื่อนๆมาค่ะมาสับข้าวมันไก่กันนะจ๊ะเมนูข้าวมันไก่ทอดพิเศษค่ะเพื่อนๆแล้วก็ข้าวมันไก่ผสมพิเศษค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไก่แซ่บเป็น ว่าหมองหันถือบางนี้แพงเขาเฮ็ดตามความเหมาะสมนะคะตามปริมาณและความเหมาะสมตามราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนๆต่อไปใส่แล้วแต่ลูกค้านะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำการคนนะคะ ใส่กล่องเลย ไก่แซ่บเป็นกับค่ะเพื่อนๆค่ะ ถั่ว พริกป่นนะคะแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยใส่ไม่ ขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึงนะคะ ไก่ทอดเมิด ทำการคนเลยนะคะ เครื่องปรุงของเฮากะบ่มีหยังมากมายค่ะ น้ำบักนาวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ คนให้แบบเบิ่มๆ เลยนะคะเพื่อนๆ ราคาก็สิตามปริมาณก็สิสมกับราคานะคะเพื่อนๆ แต่ละที่แต่ละหม่องราคาอาจจะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ มันขึ้นอยู่กับปริมาณและความเหมาะสมนะคะเพื่อนๆ เฮาสิบ่สามารถได้ แล้วแต่ลูกค้านะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ